แฟนหัวขาดเรื่องเล่าสยองขวัญ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้ว กลางดึกของคืนนั้นฝนตกรินริน เด็กๆอย่างเราก็เข้านอนไปแล้ว เหลือเพียงแค่แม่ยายและตา ยังนั่งเหลาไม้ไผ่ที่ใช้เป็นด้ามไม้ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวกันอยู่ที่หน้าบ้านซึ่งเป็นอาชีพเสริมของบ้านเราในตอนนั้น ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ บ้านของเราตั้งอยู่ติดกับถนนสายหลัก เป็นทางเชื่อมระหว่างอำเภอ แม่เล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์บรื้นบรื้นขับมาแต่ไกล สมัยนั้นรถบิ๊กไบค์หาได้ยากมากๆ เป็นธรรมดาของผู้ชายที่เวลาได้เห็นหรือได้ยินเสียงก็มักจะเหลียวมอง แม่เราก็มองตามไปเห็นชาวบ้านแถวนั้นถือไฟฉายบ้าง ตะเกียงบ้าง ออกมากัน 3-4 คน เสียงผู้คนคุยกันก็เริ่มดังขึ้น บางคนพูดว่าเป็นคนแถวบ้านเรา บางคนพูดว่าไม่น่าจะใช่ ครู่เดียวตาเราก็กลับเข้ามา แต่กลับไม่พูดไม่จากับใคร แกรีบเดินขึ้นไปชั้นสองของบ้านเข้าที่นอนแล้วนอนห่มผ้าคลุมโปง ยายกับแม่เราเลยตามขึ้นไปดู ตัวแกสั่นและเย็นไปหมด แม่เห็นท่าไม่ดี เพราะปกติตาก็เคยไปดูศพของคนที่ประสบอุบัติเหตุบนถนนเส้นนี้มาหลายครั้ง ก็ไม่เคยกลัวอะไรแบบนี้ แม่เลยฝากให้ยายดูเรากับพี่สาวและตาเอาไว้ แล้วเดินออกไปดูเอง พอไปถึงที่เกิดเหตุ กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วบริเวณพื้นถนนตรงนั้นเปลี่ยนเป็นสีแดง สภาพของรถบิ๊กไบค์ไม่ได้พังยับเยินอย่างที่คิดไว้ ร่างของผู้ชายที่คาดว่าน่าจะเป็นคนขับ ขาข้างหนึ่งถูกรถทับอยู่อีกข้างมีแผลฉีกขาดบริเวณต้นขา ชนิดที่ว่าเกือบขาดออกจากตัว เลยหน้าบ้านเราขึ้นไปหน่อยจะเป็นโค้ง ซึ่งโค้งนั้นไม่ใช่โค้งที่ลึกมากแต่เป็นโค้งยาวๆมีราวเหล็กกั้นโค้ง สุดจากราวกั้นโค้งมีร่างหญิงสาวคนหนึ่ง ลักษณะเป็นผู้หญิงตัวเล็ก ผิวขาวจัด นอนคว่ำหน้า แต่ไม่มีหัว แม่เดินไปเกือบจะถึงตรงศพก็ต้องหยุด เพราะรู้สึกว่าตัวเองกำลังเหยียบอะไรบางอย่างอยู่ จึงก้มลงมองก็เห็นหัวของสาวคนนั้นอยู่ใกล้ๆ ที่แม่เหยียบอยู่คือหางเปียของเธอ แม่ตกใจสุดขีดถอนเท้าขึ้นแทบไม่ทันด้วยลักษณะของผู้หญิงที่แม่เห็นมันคล้ายกับน้องสาวคนเล็กของแม่ วงเล็บเปิดเหมือนน้าเราวงเล็บปิด มากๆ ทำให้แม่จำเป็นต้องไปดูให้แน่ใจ แม่จึงเดินอ้อมไปดูหน้าตาของหญิงสาวผู้โชคร้ายคนนั้น แม่บอกว่าหน้าตาเธอดูเหมือนคนหลับไปเฉยๆ รอยขาดอยู่ห่างจากคางเธอมาแค่นิดเดียว ลักษณะการขาดเหมือนคนเอามีดทื่อๆมาหั่นแบบย้ำๆ คนแถวนั้นสันนิษฐานว่าคอเธอน่าจะครูดกับที่กั้นโค้งจนขาด ศพเธอจะไม่น่ากลัวเลยถ้าหัวกับตัวไม่ขาดออกจากกันเพราะหน้าตาของเธอสะสวย รูปร่างผิวพรรณก็ดี ถึงจะไม่ได้จ้องอยู่นานแต่ภาพก็ยังติดตาแม่มาตลอด พอรู้ว่าร่างนั้นไม่ใช่น้องสาวของตัวเองตามที่กลัวไว้ในตอนแรกและรถกู้ภัยกับเจ้าหน้าที่ก็มาถึงแล้ว แม่จึงกลับเข้าบ้านมา เช้าวันรุ่งขึ้นแม่พาเรากับพี่สาวไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านประจำลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นคนในละแวกนั้นแน่นอนว่าประเด็นที่ถูกพูดถึงในเช้านั้นก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุเมื่อคืนแม่ก็ร่วมพูดคุยกับเขาด้วยจับใจความได้ว่าผู้ชายเป็นลูกของคนมีสตางค์ในตำบลข้างๆที่แม่ก็รู้จักดีปกติเขาทำงานที่กรุงเทพแต่วันนั้นกลับมางานแต่งเพื่อนและพาแฟนสาวชาวญี่ปุ่นมาด้วยขณะเกิดเหตุไม่แน่ใจว่าเมาหรือขับเร็วเกินไปทำให้แหกโค้งอย่างที่เห็นผู้หญิงคงไม่ต้องพูดถึงเพราะคอขาดกระเด็นส่วนผู้ชายตอนที่กู้ภัยมาถึงยังมีลมหายใจอยู่แต่พอนำใส่เปลเพื่อเตรียมจะเคลื่อนย้ายไปโรงพยาบาลกลับหมดลมไปดื้อๆก็เหมือนกับตายคาที่พ่อแม่ของผู้ชายที่เสียชีวิตจะมาทำพิธีเชิญวิญญาณในวันนี้ตอนสายๆซึ่งก็เป็นไปตามนั้นพ่อกับแม่ของคนเสียชีวิตได้นิมนต์พระสงฆ์มาเชิญวิญญาณลูกชายให้กลับบ้านตามความเชื่อของคนไทยชาวบ้านหลายๆคนก็ไปรุมดูเขาทำพิธีตามภาษาไทยมุงปรากฏว่าญาติผู้เสียชีวิตสามารถเรียกไปแต่วิญญาณของผู้ชายเท่านั้นส่วนสาวญี่ปุ่นที่มาด้วยญาติของฝ่ายชายไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของเธอจึงไม่ได้เรียกเธอกลับไปด้วยได้ตกกลางคืนคืนนั้นแม่ยายและตายังนั่งเหลาไม้ตามปกติหมาก็หอนเป็นระยะระยะซึ่งยายกับตาก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะปกติหมาก็หอนแบบนี้อยู่ตลอดแต่แม่กลับรู้สึกกลัวแปลกๆอาจเป็นเพราะภาพที่ยังติดตาจึงขอตัวไปนอนก่อนไม่นานตากับยายก็เข้านอนตามกันไป